เรามีผัดวุ้นเส้นจ้านะครับ ใส่กุนเชียงจากกุนเชียงแซ่บเมืองพลพิสัยจากขึ้นโอท็อปนะครับ เด็ดๆเลยจ้าใส่ไข่ใส่ผักกาดขาวจ้าใส่แครอทจ้า ผัดวุ้นเส้นจ้านะครับนี่เส้นเหนียวนุ่มจ้า วุ้นเส้นตาธกสจ้า <laughs> ตาเกษตรตาธกส เอา แซ่บๆจ้ามามามาผัดวุ้นเส้นของเราโอ้ย ร้อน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  จ้าเรามีเครื่องในไก่ผัดผักนะครับผักกาดขาวกับ พริกสดจ้าแล้วก็สีส้มจากแครอทจ้ะนี่โอ้น้ำเยอะ ราดข้าวสวยร้อนๆจ้ะอ่ะผัดเครื่องในไก่จ้ะ เครื่องในไก่ วัตถุดิบเราก็ซื้อจากตลาดสดชอเจริญจ้าอุดหนุน อุดหนุน เอส เอ็ม อี บ้านเฮานะจ๊ะกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยกันจ้ะอ่ะ นี่นะครับ ผัดเครื่องในใจจ้า วันนี้เรามีข้าวต้มหมูนะครับใส่ไข่จ้านะครับ หมูสับหมูยอจ้ะ ไม่ขาดตู้จะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับอ่ะ สดร้อนๆจ้าบางมื้อก็ต้มมาม่าบางมื้อก็ต้มข้าว บางมื้อก็ ต้มข้าวเปียกนะครับมาอ่ะโอ้ ร้อนๆเลยไอร้อนขึ้น นะครับมา อ่ะ ใส่ตักใส่ถ้วยก็ใส่พริกไทยหน่อยนะครับ ใส่พริกผงพริกป่นนิดนึงเจริญอาหารจ้ามา วันนี้เรามีเมนูพิเศษจ้ะ ส้มปลาตองจ้าส้มปลาตองโอท็อปของบ้านต้อนนะจ๊ะ ส้มปลาตองมาหั่นๆแต่ละคั่วไข่จ้ะ ส้มปลาตองคั่วไข่พี่น้องเอ้ยกิน เมนูหลากหลายในพื้นที่จ้าของโอท็อปของแซ่บจ้ะ ส้มปลาตองนะส้มปลาตองคั่วไข่จ้ะ เป็นห่อใบตองมานะครับแล้วก็เอามา เอาเราเอามาหั่นจ้ะแล้วก็คั่วใส่ไข่ใส่เทฟลอนจ้ะค่อยไม่ติดกระทะนะครับ โอเคอ่ะกินกับข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว จ้าเรามีต้มจืดจ้ะนี่แกงจืดวุ้นเส้นสาหร่ายนะใส่ไข่ด้วยอ่ะ ใส่หมูยอด้วยใส่ทุกอย่างจ้ะอืมเป็น ผักกาดขาวนะเรามีผักกาดขาวแล้วก็ ต้นหอมผักชีซอยเข้าไปจ้านะครับโอ้ร้อนๆเลยจ้ามา อืมนะครับวุ้นเส้น วุ้นเส้นเกษตรนวมินทร์จ้า เหนียวแน่นกว่าเดิม อืม ใส่ไข่สักหน่อยจ้าโปรตีนครบจ้าทุกอย่าง จัดไปจ้ะมา เมนูเด็ดเมนูแซ่บจ้า ต้มงูลากเสียก โอ้ยแมนบอนี่นี่นี่เออ
<laughs> เอียนเอียน
สุดครับสุด
อ่ะตักเออนี่นี่หนังไปเปื่อยแล้วนี่หนังไปเปื่อยแล้ว ป้านายพรานนายพราน <laughs> นายพรานล่านายพรานล่างูลากเสียก
สุด
เออ เอาเปิดเปิดอีกหน่อย เปิดอีกหน่อยถ่าย
ไม่เห็นเหรอ งูหลากเสียก
เออ นี่นะครับนี่ งูลากเสียกอันนี้เห็นเห็นนี่นี่นี่มามามาต้มงูต้มงู
โอ้โหเปื่อย
ว้าว
เปื่อยครับ เปื่อยครับเปื่อยครับ
ของแท้ของแท้
แท้แท้แท้
โอ้โหโอ้โหได้กลิ่นหอม
อื ม น่ะน่ะน่ะ
อือ เออมันจะแซ่บอยู่เอา สด นี่
เปื่อยครับเปื่อยครับ
เอา <laughs> นี้เรามีปลาช่อนแดดเดียวทอดจ้าปลาช่อนสวนเกษตรจิตาภานะครับเป็นออร์แกนิกทั้งหมดจ้ะ นี่ น้ำในบ่อปลาเราก็สูบไป รดน้ำต้นไม้ในสวนนะฮะทั้งต้นทุเรียนต้นกล้วยต่างๆนะฮะแล้วก็ สูบน้ำบาดาลมาเติมใส่น้ำปลาก็เลยไม่คาวมากจ้ะ ปลาแข็งแรงร่าเริงนะครับนี่ สองตัวก็ประมาณหนึ่งกิโลนิดๆนะครับเอามาทำเป็นปลาแดดเดียวทอดนี่ฮะ นะอันนี้เราหั่นนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ หั่นเล็กไปหน่อยมันหด <laughs> อ่ะชอบแบบให้มันกรอบนิดนึงนะครับ จ้าวันนี้เราต้มข้าวเปียกจ้านะครับมา ต้มข้าวเปียกกินสดฮ้อนๆจะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ปลายตุลาจ้ามา ข้าวเปียกก็ใส่หมูสับปรุงรสนะครับแล้วก็ใส่หมูยอจ้า หอมซอยไปเลยจ้าเดี๋ยวมะนอยมาบีบจ้า เส้นก็ ตั้งไว้เรื่อยๆเดี๋ยวเส้นก็จะบวมนะครับเดี๋ยวก็เต็มหม้อ แซ่บๆจะเอาพอได้กินจ้ะ ต้มข้าวเปียกด้วยจ้ามาเช้านี้เรามีต้มข้าวเปียกใส่ไข่จ้ะ ใส่หมูสับใส่หมูยอจ้าแล้วก็ หอมซอยแม่น้อยบีบไปจ้ะ ต้มพอได้กินจ้ะ ลมหนาวมาแล้วจ้าลมหนาวปลายเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกา อืม อ่ะมา สดร้อนๆจ้ะ มีหอมเจียวหน่อย จัดไป แล้วเรามารีวิวกระทะย่างนะครับ ใช้กับเตาแก๊สได้จ้ะ นี่นะครับนะก็เป็นย่างแต่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ เอามาอังๆไฟแต่ว่าร้อนเร็วมากเลย อันนี้เราก็ย่างส้มปลานะครับ ส้มปลาแซ่บจ้า โอท็อปบ้านต้อนจ้ะ แล้วก็กุนเชียงของเรานะ โอท็อปพลพิสัยจ้ะอ่ะ ลองลองดูนะครับ เออก็โอเคนะแต่ว่าต้องปรับไฟเบาลงหน่อย โอ้ขนาดใช้ไฟเบาแล้วเนี่ย ถือว่าร้อนเร็วมากเลยนะครับนี่เอา มา ย่างเพิ่งกลับด้าน อืม เออ ก็ดีนะฮะก็ดีดีดี อ่ะ นี่ มามามาเอา เออได้ สั่งใน TikTok นะครับ ประมาณร้อยกว่าบาทจ้ะ นิดๆจ้ะร้อยต้นๆร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเพราะกระทะประมาณแปดสิบบาทอะค่าส่งอีกอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่โอเคนะ เออ ดีดูวัสดุดีเดี๋ยวนี้ของไม่แพงจ้ะ จ้าของน่าจะมาจากเมืองจีนอ่ะ เออ ดีดีดีเนี่ยจะปิ้งย่างกุ้ง ย่างกุ้งย่างทะเลได้นะครับ แล้วก็ย่างเนื้อย่างหมูอย่างเงี้ยเออ ว้าวว้าวจ้า เรามีผัดคะน้าหมูกรอบนะจ๊ะวันนี้ ของแท้ของแท้ ผัดคะน้าหมูกรอบจ้านะครับ เด็ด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  อ่ะ อืม น้ำข้นๆนะฮะโอ้ ข้าวสวยร้อนๆจ้า จัดไปจ้ะอ่ะ คะน้าหมูกรอบจ้าวันนี้ จ้าเรามีผัดมาม่าจ้า มาม่าผัดนะคะพิเศษจ้ะ นี่ใส่ไส้กรอกอีสานจ้านะครับ เด็ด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 มาม่าสองห่อเลยตั้งเยอะจ้ะ นะ ใส่ไข่นะครับสองฟอง ไส้กรอกอีสานอบจ้า แล้วก็มาหั่นใส่นะครับแบบ มีเป็นเมนูแบบ มันๆนะมีเปรี้ยวนิดๆนะครับเปรี้ยวไส้กรอกนิดๆแซ่บๆจ้าแซ่บๆจ้ามา จ้าอ่ะเช้านี้มีไข่เจียวหอมๆจ้ะกินง่ายๆจ้านะครับ กินง่ายอ้วนง่ายจ้า เรื่องไม่เยอะจ้า <laughs> เอา อากาศเริ่มลมเย็นๆจากช่วงเช้านี้นะครับมา เอมีแจ่วปลาแดกมีข้าวสวยนะครับ ไข่เจียวฟุบไปเลย ว้าว ช่วงเช้าอากาศเย็นจ้ะต้มข้าวต้มจ้าข้าวต้มหมูสับนะครับ ใส่ไข่สองฟองจ้ะนี่ไข่ สุกหน่อย หอมซอยจ้ามะนาวบีบจ้ะ เนี่ยต้มข้าวต้มจ้ะ เมนูง่ายๆจ้ะอ่ะเดี๋ยวต้มมาม่าเดี๋ยวต้มข้าวต้มนะฮะสดร้อนๆจ้ะพอได้มีแฮง สู้ชีวิตต่อไปจ้านะครับนะเอา กินอะไรก็อ้วนจ้ะ กินหลายกินหน่อยก็อ้วนก็กินให้มันแซ่บโลดจ้า อันนี้เราใช้กระทะย่างนะครับนี่ เออ อันนี้เป็นหม่ำนะหม่ำแซ่บเมืองพลพิสัยจ้าสั่งได้นะโลละร้อยแปดสิบนะครับหม่ำหมูจ้ะ อ่ะมันจะได้สุกง่ายเราก็เลยผ่านะครับผ่าครึ่ง เราก็ย่างใส่กระทะอย่างนี้เลยจ้าน้ำมันมันก็จะออกมาเองนะครับ นี่โอ้ไฟกำลัง ไฟลงมาอีกหน่อยอืม หอมหอมเลยเนาะนี่ เป็นย่างย่างกับกระทะเทฟลอนแบบนี้นะไม่แพงนะครับสั่งจาก Shopee ก็ ไม่ถึงร้อยจะรวมค่าส่งก็ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ กระทะแปดสิบบาทประมาณนี้ นี่ อ่ะเราก็ผ่าครึ่งนะจะได้สุกสุกง่ายๆสุกโดยไว มา สั่งได้จ้านะครับหม่ำหมูจ้ะของแซ่บเมืองพลพิสัยจ้าโลละร้อยแปดสิบจ้ะ จ้าเรามีผัดกะเพราเครื่องในไก่จ้ะอ่ะ มีแต่ผักกาดขาวแต่ก็หั่น หั่นแกนผักกาดขาวใส่จ้ะแล้วก็แครอทจ้ะ เครื่องในไก่จ้านะ กะเพราก็ปลูกเองจ้ะริมรั้วข้างบ้านจ้ะ อ่ะผัดกะเพราจ้าน้ำเยอะน้ำฉ่ำ น้ำออกจากผักพอดีจ้ะ ราดข้าวสวยร้อนๆจ้าผัดกะเพราของเราจ้ะผัดกะเพราเครื่องในไก่ จ้าเช้านี้เรามีแกงเส้นจ้าต้อนรับอากาศเย็นๆนะ ลมหนาวมาแล้วจ้าแกงเส้น ใส่ตีนไก่ใส่หมูสับใส่ลูกชิ้นจ้ะแล้วก็หมูยอจ้านะครับ หอมซอยมะนอยบีบจ้ะ นี่แกงเส้นเนื้อแกงเส้น สดฮ้อนๆ ตอนเช้าก็อากาศเย็นๆจ้ะพอสายๆก็แดดฮ้อนจะรักษาสุขภาพนะจ้ามา ตีนไก่เปื่อยๆ